สวัสดีครับ อันนี้ครูอุดร สอนOnline นะครับ มีวิธีการที่จะ ทำให้ ภาพนะครับเคลื่อนไหวในรูปแบบของ จะเรียกว่าเป็นแอนิเมชันก็ว่าได้นะครับ โดยใช้ โปรแกรม PowerPoint นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ มีฉากนะครับ มีฉาก มีจักรยาน คนปั่นจักรยานนะครับ แล้วทำให้คนปั่นจักรยานนี้เคลื่อนไปนะครับ ตามถนน แบบนี้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ มีคนปั่นจักรยานมาแล้วนะครับ เลื่อนไปนะครับ แบบนี้ครับ โดยมีวิธีการทำที่ ง่ายๆนะครับ ใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับทำ มีวิธีการทำอย่างไรครับ เราไปติดตามกันเลยครับ อันดับแรกครับเราก็ เปิด PowerPoint นะครับ โปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ โปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา จากนั้นครับเราก็ ไปหาฉากนะครับ เลือกฉาก มาวางลงนะครับ โดย ฉากเราก็ ค้นหานะครับ แล้วก็ไปคัดลอกมาวาง จาก Google นะครับ เข้าไปนะครับ เปิด Google ขึ้นมาครับ แล้วก็ พิมพ์ ว่า free free F R E E freepik.com ครับ freepik.com นะครับ ก็ enter ครับ เข้ามาครับ มาที่เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บนี้นะครับ Freepik นะครับ Free Vector Stock Photo นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมาเจอหน้าตาตัวนี้ครับ Resource นะครับ ค้นหาตรงนี้ครับ เราก็ เอาฉากนะครับ ฉาก มันเป็นฉากถนนนะครับ เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ พิมพ์ว่า road ก็ได้นะครับ road road เอาถนน มันแบบ Cartoon นะครับ ดูครับ ค้นหาเข้าไปครับ ก็จะมีฉากครับ มีฉากนี่ครับ มีรูปฉากมีรูปถนนครับ เราเอาตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกันครับนี่ครับมีถนนนะครับมีถนน เราก็คลิกเข้าไปครับ มีรูปถนนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกขวาครับ คัดลอก ครับ กลับมาที่ PowerPoint ของเราครับ แล้วก็ คลิกขวาวางครับ วางครับ เสร็จแล้วเราก็ ขยายนะครับขยายออกให้เต็มเฟรมนะครับ ชิปค้างไว้นะครับ ได้แล้วครับนี่คือฉากนะครับฉาก ต่อไปครับเราจะมา เอารูปจักรยาน นะครับ มาปั่นตรงนี้ครับ ซึ่ง รูปจักรยานเราก็ ไปค้นเอาจาก freepik.com นี่ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ หานะครับ bicycle นะครับก็จะมีรูปปั่นจักรยานครับคนปั่นจักรยานเลือกรูปครับ เนี่ยสมมติเราจะรูปนี้ครับ จะรูปนี้ครับเราก็ คลิกครับ เหมือนเดิมครับ คลิกขวา คัดลอก แล้วก็ นำมาวางครับ นำมาวางครับเรา ย่อ PowerPoint ลงสักหน่อยนะครับเพื่อ เราจะได้เห็นชัดนะครับ เห็นไหมครับรถจักรยานครับมีคนปั่นจักรยาน แต่ จะมีพื้นหลังด้วยนะครับมีพื้นหลังแต่เราต้องการจะเอาเฉพาะคนปั่นจักรยานคนนี้นะครับ ภาพข้างหลังเราไม่เอาถ้าเกิดว่าเราเอาภาพข้างหลังเนี่ยมันก็จะไปทั้งภาพข้างหลังแบบนี้นะครับ ก็จะ ไปบัง พื้นหลังนะครับซึ่ง มันก็ เรื่องความอะไรนะ ความเป็นจริงมันก็พื้นหลังมันก็จะต้องไม่มีนะครับ งั้นเราก็ต้องไป ลบภาพพื้นหลังออกนะครับการลบภาพพื้นหลังก็ใช้วิธีการลบโดย ใช้ การละลายนะครับการ ทำให้ภาพพื้นหลังหายไปนะครับ ลบ background ออก เราก็ต้อง เข้าไปที่เว็บไซต์ remove bg นะครับ remove background นั่นเองครับ ซึ่ง ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีสอนไว้นะครับว่าการลบภาพพื้นหลังทำอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวก็สามารถที่จะไป ศึกษานะครับไปเรียนรู้ได้นะครับผมจะ แปะ ลิงก์นะครับการลบวิธีการลบภาพพื้นหลัง ทำอย่างไรนะครับในภาพนี้นะครับผมได้ ลบภาพพื้นหลังไว้แล้วนะครับ ดังนั้น เราก็จะเอาภาพตัวนี้มาใช้ได้เลยนะครับ เราจะเอามาอย่างไรครับ เราก็ไปที่ แทรกครับ แทรก รูปภาพนะครับรูปภาพซึ่ง ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ รูปภาพ นะครับได้ ผมจัดไว้ในไฟล์นี้นะครับตัวนี้ครับภาพนี้ครับเมื่อเราลบภาพพื้นหลังออกไปแล้วนะครับมันก็จะมีคำว่า เนี่ย การ์ตูน เนี่ยมันก็เป็นชื่อของไฟล์นี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า remove remove ตัวนี้ครับ remove bg นะครับ เราลบไปแล้ว เอามาเลยนะครับ คลิก แทรกครับ แทรกมาแล้วเห็นไหมครับ ภาพตัวที่มีพื้นหลังเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เราก็ลบออกไปครับ ภาพนี้มานะครับ ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ให้ เหมาะนะครับกับถนนนะครับ นี้เราจะเอาเฉพาะจักรยานกับคนนะครับเราก็ครอบตัดนะครับไปที่ครอบตัด ครับลากเข้ามาเราจะแค่นี้นะครับ ลากเข้ามา ครับ เราจะแค่นี้ครับแล้วก็ได้แล้วครับก็ตัดใช้ใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ ทีนี้ รถจักรยานคันนี้ครับคนปั่นจักรยานเนี่ยจะปั่นผ่านไปตรงนี้ครับผ่านไปตามถนนผ่านไปเนี่ยนะครับ แบบนี้ เราได้รูปแล้วนะครับเราจะทำอย่างไรครับนะครับเราก็ คลิกที่รูปนะครับ รูปคนปั่นจักรยาน แล้วเราก็มาที่ ภาพเคลื่อนไหวครับภาพเคลื่อนไหวนะครับตรงนี้ครับ จากนั้น มาคลิกที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวครับตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์รูปดาวมีเครื่องหมายบวกนะครับเพิ่มภาพเคลื่อนไหวคลิกเลยครับ จากนั้นครับมันก็จะมีการเข้า ตัวเน้นการออกอะไรพวกนี้ครับเราก็เลื่อนลงไปครับเลื่อนลงไปหาเส้นทางการเคลื่อนไหวครับเห็นไหมครับเส้นทางการเคลื่อนไหวครับ เราจะเคลื่อนไหวนะครับรูปนี้ไปเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งหรือเลี้ยวหรืออะไรเนี่ย ก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับแต่ในที่นี้ถนนของเราเนี่ยนะครับเป็นเส้นตรงถนนเป็นเส้นตรง เราก็เลือกเอาเส้นตรงตรงนี้ครับเส้นตรง คลิกครับ นี่นะครับจักรยานของเราก็จะเป็นไปตามเส้นตรงแต่จักรยานของเรานี่นะครับ ตอนนี้มันจะลงไปข้างล่างมันจะลงไปข้างล่าง นะครับตรงลงไปข้างล่างนะครับเราก็มา เลือกตัวเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ ตัวเลือกเอฟเฟกต์ครับคลิกครับ เราจะให้จักรยานของเรานะครับเลื่อนจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวานะครับ เราก็มาเลือกเอาตรงนี้ครับขวาครับ นะครับคลิกครับ เห็นไหมครับมันเริ่มเลื่อนเข้ามาแล้วนะครับ คราวนี้ครับ มันเลื่อนแล้วมันหยุดตรงนี้ เราก็ต้อง ให้มันไปผ่านตรงนี้ไปนะครับ เราคลิก ที่จุดสีแดงเนี่ยครับ เราก็เอาเมาส์ นะครับมาวาง แล้วก็ลากไปครับเราจะให้มันไปถึงตรงไหนครับให้ผ่านไปเลย ผ่านออกไปเลยแบบนี้ก็ได้ครับ ผ่านออกไปเลยนะครับ เรา ลองดูครับ ลองดูครับ ไปแล้วครับโอ้โหเร็วมากเลยนะครับเร็วมาก เราจะ ให้จักรยานนี้ผ่านไปโดยการ คลิก หรือให้ผ่านไปเองโดยอัตโนมัตินะครับถ้าให้ผ่านไปโดยการคลิกนะครับเราก็มาตรงที่เริ่มตรงนี้ครับเริ่ม เมื่อคลิก เนี่ยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรถ้าจะให้คลิกนะครับ แต่ถ้าเราจะให้ผ่านไปโดยอัตโนมัติครับ เราก็ มาคลิกหน้าต่างตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาเลือกกลับก่อนหน้านี้นะครับกลับก่อนหน้านี้นะครับคลิกไปครับ คราวนี้ ลองดูไหมครับ ไปแล้วครับมองแทบไม่ทันจักรยานคันนี้ครับ มันเร็วไปครับ ไปโดยอัตโนมัติแต่เร็วไป เราก็ จะต้องทำให้ช้าลง โดยมาที่ระยะเวลาครับ ตัวนี้ มันเป็น 02.00 นะครับ เราจะต้องเพิ่มระยะเวลาตัวนี้ ตัวเลขมากขึ้นนะครับ ถ้าตัวเลขยิ่งมากเท่าไหร่ นะครับ ก็จะไปช้ามากเท่านั้นครับ สมมตินะครับเราเพิ่มไปสัก 10 ครับ สัก 10 นะครับ ลองเล่นดูครับ 10 ครับตรงนี้ค่อยๆไปครับ โอเคไหมครับ หรือว่ารู้สึกว่ามันจะช้าไปครับ เอาไปสัก 15 ครับ ลองดูครับ แบบนี้ก็ คือวิธีการนะครับ เป็นเทคนิคในการทำให้ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ ก็ เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ในการสร้างสื่อ นะครับ การสอนได้ ก็สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอ นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ไว้ อย่าลืมติดตาม นะครับ วิธีการใช้ สื่อนะครับ การสร้างสื่อ ในการเรียนการสอน Online ในคลิปต่อไป ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ